ลูกหลานพญานาคต้องรู้ เรื่องของพญานาคสี่ตระกูล เบื้องต้น พญานาคนั้นเป็นสัตว์กึ่งเทพที่มีกายทิพย์และมีที่อยู่อาศัยเป็นทิพย์ จึงไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเนื้อ จึงไม่มีใครเก็บหลักฐานได้จริงจังชัดเจน แต่ก็มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก แล้วก็เรื่องเล่าของพระเกจิอาจารย์หลายๆองค์ ที่ท่านได้เล่าถึงเรื่องของการพบเจอพญานาค รวมถึงเรื่องราวของฆราวาสบางคน ที่ได้ปฏิบัติธรรมจนทำให้มีญาณสามารถเห็นท่านได้ ถือว่าเรื่องนี้เป็นปัจจัตตัง รู้ได้เฉพาะตน ครูบาอาจารย์ท่านว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดเป็นพญานาค เพราะว่าเป็นผู้ที่ใฝ่บุญ แต่การทำบุญเจือด้วยราคะ จึงทำให้ต้องเกิดเป็นพญานาค พญานาคนั้นมีอิทธิฤทธิ์มาก สามารถจำแลงแปลงกายได้เป็นอะไรก็ได้ และยังมีพิษที่มีอานุภาพรุนแรงเหลือคณานับ ทำให้ต้องคายพิษออกไว้ในที่เร้นลับทุกๆสิบห้าวัน เพื่อไม่ให้พิษสะสมอยู่ในร่างกายมากเกินไป แล้วอาจทำให้พิษย้อนเข้าตัวได้ และพญานาคเมื่อสิ้นอายุไขก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิม โดยจะขดตัวเป็นบัลลังก์เรียกว่าบัลลังก์นาค หรืออาจจะนอนราบเหยียดยาว จากนั้นก็จะกลายเป็นหิน แต่ถ้าเป็นพญานาคตระกูลสูงที่มีบารมีแก่กล้า ร่างกายก็จะแตกดับไปในทันที พญานาคแบ่งเป็นสี่ตระกูลใหญ่ดังนี้ หนึ่ง ตระกูลวิรูปักข์หรือตระกูลสีทอง ตระกูลนี้ถือกำเนิดแบบโอปัปปาติกะ คือเกิดแล้วโตทันทีแบบเทวดานางฟ้า เป็นพญานาคที่มีผิวกายเป็นสีทอง มีลักษณะโดดเด่นสวยงามที่สุด มีอาหารเป็นทิพย์และมีที่อยู่เป็นทิพย์วิมาน ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เชื่อว่าเป็นพญานาคที่มีอิทธิฤทธิ์และมีพลังอำนาจมากที่สุด สามารถทำร้ายคู่ต่อสู้ได้ แม้แค่ใช้สายตามอง พญานาคตนใดที่กำเนิดมาจากวงตระกูลนี้ ให้ถือว่าเป็นผู้ที่มากด้วยบุญบารมี เป็นพญานาคชั้นสูง เป็นเทพและมีอิทธิฤทธิ์ เป็นใหญ่กว่านาคทั้งปวง เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ปกครองสวรรค์ ท่านปกครองชั้นจตุมหาราชิกา ด้านทิศตะวันตก และท่านก็มีที่อยู่ตามแม่น้ำลำคลองหนองบึง ในอากาศ ไปจนถึงสวรรค์ได้ด้วยเช่นกัน นาคตระกูลนี้ไม่มีการผูกเวรกับพญาครุฑ ทั้งยังเป็นพญานาคชั้นปกครอง ที่มีหน้าที่ดูแลพญานาคในตระกูลที่ต่ำกว่า และก็ไม่เกรงกลัวแม้กระทั่งมนต์อาลัมพาย ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมนต์สะกดพญานาคที่น่ากลัวที่สุดอีกด้วย พญานาคในวงตระกูลนี้มีหลายองค์ เช่น พญาศรีสุวรรณนาคราช พญาอนันตนาคราช พญาเพชรภัทรนาคราช พ่อปู่ภุชงค์นาคราช สอง ตระกูลเอราปถะ หรือตระกูลสีเขียว ส่วนใหญ่ถือกำเนิดแบบอัณฑชะ คือกำเนิดจากฟองไข่ เป็นพญานาคที่มีลักษณะโดดเด่น สวยงามไม่แพ้ตระกูลวิรูปักษ์ มีลำตัวสีเขียวมรกต มีลักษณะออกไปทางงูใหญ่ ถือเป็นพญานาคชั้นสูง เชื่อว่าอาศัยอยู่ในเมืองบาดาล ลึกลงไปใต้ดินถึงหนึ่งโยชน์หรือ สิบหก กิโลเมตร บางพวกอาศัยอยู่ในถ้ำลึกถึง ห้าสิบ โยชน์หรือ แปดร้อย กิโลเมตร เป็นพญานาคตระกูลที่พบได้มากที่สุด มักขึ้นมาบนโลกมนุษย์บ่อยครั้ง จึงทำให้เกิดตำนานรักมากมาย ระหว่างพญานาคกับมนุษย์ แม้จะถือกำเนิดจากฟองไข่ แต่ถ้าหากมีการบำเพ็ญเพียรบารมีจนมีอานุภาพแก่กล้า ก็จะสามารถถูกจัดให้เป็นพญานาคชั้นปกครองได้ด้วยเช่นกัน พญานาคตระกูลนี้ส่วนมากมีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือมนุษย์ ทั้งยังเป็นที่พึ่งทางใจของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีด้วย พญานาคในวงตระกูลนี้ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย นั่นก็คือพญาศรีสัตตนาคราช และยังมีองค์พ่อปู่พญาศรีสุทโธนาคราช กับแม่ย่านางพญาศรีปทุมมานาคินี แห่งเวียงนาคินคำชะโนดด้วย สาม ตระกูลฉัพพยาปุตตะ เป็นนาคที่มีผิวกายเป็นสีรุ้ง หรือตระกูลสีรุ้ง ส่วนใหญ่ถือกำเนิดแบบชลาภุชะ คือกำเนิดจากครรภ์ นาคตระกูลนี้ส่วนใหญ่จะมีกายสีเลื่อมรุ้ง มีกายได้หลากสี กล่าวคือ หากไม่ได้มีกายเป็นสีทอง สีดำ หรือว่าสีเขียว ก็จะสามารถจัดให้อยู่ในตระกูลนี้ได้หมด และพญานาคบางตนก็ยังมีหลายสีได้ในตัวเดียวกันอีกด้วย เป็นพญานาคที่มีลักษณะสวยงามมาก และส่วนใหญ่ก็จะเป็นนางพญานาคินี หรือพญานาคเพศเมีย จึงขึ้นชื่อในเรื่องของความงาม แม้ในยามที่เป็นนาค หรือยามที่จำแลงแปลงกายเป็นมนุษย์ก็ตาม มีถิ่นอาศัยอยู่ทั่วไป ทั้งที่นครบาดาล ใต้ดิน ในป่าลึก หรือบนภูเขา และยังมีถิ่นที่อยู่ในที่ลึกลับอีกด้วย พญานาคในวงตระกูลนี้ เช่น พระอัญญรินเทวี พระชายาของพญาเพชรภัทรนาคราชนั่นเอง สี่ ตระกูลกัณหาโคตมะ เป็นนาคที่มีผิวกายเป็นสีดำ หรือตระกูลสีดำ ส่วนใหญ่ถือกำเนิดแบบสังเสชชะ คือกำเนิดจากเหงื่อไคลและสิ่งหมักหมม มีกายเป็นสีดำนิลการ แม้ว่าไม่ได้เป็นพญานาคในตระกูลชั้นสูงเท่าตระกูลอื่น แต่ก็เป็นตระกูลที่มีฤทธานุภาพ พลังอำนาจ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไม่แพ้พญานาคตระกูลอื่นเลย ทั้งยังขึ้นชื่อว่าเป็นพญานาคที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีถิ่นที่อยู่ที่เร้นลับ และพบเจอได้ยากมาก เนื่องจากพญานาคในตระกูลนี้ส่วนใหญ่จะนอนหลับเป็นระยะเวลานาน ในครั้งพุทธกาล พญานาคในตระกูลนี้นามว่าพญากาลนาคราช หรือพญากาลพุชคิน ก็เป็นผู้ที่นอนรอรับถาดทองคำที่องค์พระโพธิสัตว์ทรงอธิษฐานก่อนที่จะบรรลุธรรมเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง นับว่าเป็นตระกูลนาคาที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าตระกูลอื่นเลยก็ว่าได้ พญานาคในวงตระกูลนี้ก็เช่น พญานาคองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช ตามความเชื่อแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพญานาคที่อยู่ในตระกูลใดก็ตาม เมื่อถือกำเนิดมาจะต้องมีการบำเพ็ญเพียรถือศีลภาวนาเพื่อเพิ่มญาณบารมีและพลังอำนาจให้แก่ตนเอง ดังนั้นแม้ว่าจะอยู่ในตระกูลที่ต่ำกว่า แต่หากได้บำเพ็ญเพียรจนมีญาณบารมีมาก ก็สามารถขึ้นไปเป็นชนชั้นปกครองได้เช่นกัน ดังเช่น องค์นาคาธิบดีทั้งเก้า ที่ปกครองเวียงนาคินในเขตต่างๆทั่วโลก ก็ล้วนได้รับการคัดเลือกมาจากตัวแทนพญานาคทั้งสี่ตระกูลนั่นเอง นอกจากนั้นแล้ว การบำเพ็ญเพียรภาวนาให้มีญาณบารมีมาก ยังส่งผลให้พญานาคตนนั้น สามารถแผ่เศียร แผ่พังพานได้มากขึ้น ตามบารมีที่มีมากขึ้นได้อีกด้วย ซึ่งการแผ่เศียรนี้เอง ที่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะบ่งบอกถึงอำนาจและความยิ่งใหญ่ รวมถึงชนชั้นของพญานาคตนนั้นๆได้ พญานาคทั้งสี่ตระกูลที่ได้กล่าวมานั้น เป็นส่วนหนึ่งในตำนานที่ได้มีการบันทึกไว้ เพราะทั้งสี่ตระกูลใหญ่นี้นับเป็นตระกูลที่มีฤทธิ์เดชมากที่สุด ทั้งยังมีเรื่องราวเล่าขานสืบต่อกันมามากที่สุด แต่ที่จริงแล้วเชื่อว่าตระกูลพญานาคนั้นแบ่งย่อยๆได้ถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ ชนิด ซึ่งรวมถึงพวกสัตว์เลื้อยคลานประเภทงูด้วย